คะ
หนึ่งเคสที่ติดต่อขอความช่วยเหลือนะครับก็คือคุณวนาขุนหลัดนะครับเป็นชาวบ้านหมู่ที่2บ้านบางแฟบริมคลองร1นะครับหลังห้างโลตัสหาดใหญ่ในจังหวัดสงขลานะครับตอนนี้เราจะพูดคุยแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณวนากันตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับคุณวนาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้สถานการณ์ณจุดนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้อะไอ้น้ำอะประมาณเอวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในบ้านนะคะ
อืม
บ้านกี่ชั้นนะคะ
แล้วก็เป็น บ้านชั้นครึ่งค่ะแล้วก็ข้างล่างอ่ะ
ครับ
น้ำอ่ะเท่าแค่เอวแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ ไอ้ที่บันไดอ่ะเหลืออีก3ขั้นนะคะ
ครับ
ก็เลยอยากจะออกข้างนอก
ครับ อืมแล้วแนวโน้มมันเป็นยังไงครับสถานการณ์น้ำคือมันสูงขึ้นเรื่อยๆมันทรงตัวหรือว่ามันค่อยๆลดระดับแล้วครับ
ในฝนตกเรื่อยๆอะค่ะฝนยังไม่หยุดตกอะค่ะ
อืม ครับครับคือความต้องการตอนนี้ก็คืออยากจะออกไปจากบ้านใช่ไหมครับติดอยู่ที่บ้านนี่กี่วันแล้วครับคุณวนาครับ
ใช่ค่ะ วันนี้อะค่ะน้ำท่วมเมื่อคืนนะคะ
อืม
แล้วก็ ประมาณตี 4แล้วก็ขนของ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอ น้ำก็มาเรื่อย
อืม
อืม
ๆเพราะปกติแล้วที่นี่อ่ะยัง ปีที่แล้วน้ำยังไม่มากเหมือนปีนี้อะค่ะ
ค่ะดูจากภาพตอนนี้ภาพน่าจะเป็นภาพที่คุณวนาส่งมาเป็นน้ำที่ขึ้นมาเกินครึ่งบ้านแล้วน่าจะไม่ได้มีที่อยู่อย่างที่คุณวนาบอกว่ามีพื้นที่อยู่แค่ประมาณ3ขั้นบันไดใช่ไหมคะตอนนี้อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่
ครับ อืม
ค่ะ
กันกี่คนแล้วต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้างอะคะในระหว่างนี้อะค่ะ
อยู่คนเดียวอะค่ะ
โอ
ค่ะ
แล้วก็มีแมว3ตัว
้ อา
อืม
ครับ
แล้วก็ต้องการเรือออกไปบ้านพ่อค่ะ
อาคือตอนนี้เรือเนี่ยอาจจะยังไปไม่ถึงเดี๋ยวจะส่งต่อความช่วยเหลือเดี๋ยวจะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะรับทราบแต่ช่วงระหว่างที่คุณวนายังคงรอการช่วยเหลืออยู่ที่บ้านเนี่ยครับเรื่องเร่งด่วนเลยเรื่องของอาหารการกินตอนนี้มีเพียงพอหรือว่ากินอยู่กันยังไงครับทั้งคุณวนาแล้วก็แมวอีก3ตัวด้วย
อาหาร ยังไม่ได้ทานเลยตั้งแต่เช้าแล้ว
โอ
โอ้้
ครับ
คือเป็นเพราะว่าเราไม่ทันได้ตั้งตัวก็เลยยังไม่ทันได้มีการเตรียมอาหารเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะใช่ค่ะเพราะ
มีการแจ้งเตือนไหมคะก่อนหน้านี้อะค่ะคุณวนาคะ
มีค่ะมีแจ้งเตือนธงแดงแล้วแต่ว่าก็มันน้ำมันมาเร็วอะค่ะ
อืม ครับแจ้งที่วัดแจ้งนี่แจ้งมาตั้งแต่ช่วงเวลาไหนครับวันไหนครับ
ช่วงเมื่อคืนค่ะประมาณสัก
อ๋อ
เที่ยงคืนไม่แน่ใจอะเที่ยงคืนใช่ไหม
ครับ
มันเป็นไปได้ไหมคะว่าปกติในพื้นที่เคยท่วมแบบนี้ไหมคะแล้วเคยเร็วขนาดนี้ไหมคะ
อืม
พื้นที่ ไม่ท่วมขนาดนี้ค่ะ
อ๋อ
อืม ก็คือปีนี้หนักมาก
ยังไม่ท่วมขนาดค่ะใช่ค่ะน้ำมันมาเร็ว
ครับ อืม อืมอืม
ค่ะแล้วแถวบ้านคุณวนาค่ะนอกจากตอนนี้เราเห็นแต่ในบ้านใช่ไหมคะข้างบ้านในชุมชนมีคนอื่นๆอยู่ด้วยไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดเราแจ้งไปเนี่ยเราจะได้ให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือทั้งคุณวนาแมวแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยมีบ้านประมาณกี่คนแล้วมีเพื่อนบ้านที่ยังติดค้างอยู่ไหมคะพอจะทราบหรือเปล่า
ไม่มีค่ะตรงนี้บ้านมันจะห่างจากชุมชนนะคะ
อ๋
อ๋
เพราะว่า
อ
อ ค่ะงั้นฝากให้คุณวนาช่วยแจ้งพิกัดชัดๆอีกสักนิดนึงค่ะจุดสังเกตถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปแล้วก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือได้นะคะ
ค่ะมาจาก หมู่บ้านลดานิเวศแล้วก็จะเห็นปกติแล้วถ้า ไม่ท่วมมา
ค่ะ
ครับ
คุณวนาคะได้ยินไหมคะ
ค่ะได้ยินค่ะ
ค่ะขออีกทีนึงค่ะจากหมู่บ้านลัดดานิเวศแล้วยังไงต่อนะคะ
อา
ค่ะ ปกติแล้วถ้าเหมือนหลังโลตัสใช่ไหมคะแล้วก็มีตลาดเกษตรอ่ะ
ค่ะ
ขับจากตลาดเกษตรมาขนส่งอ่ะนะคะ
ค่ะ
อืม
ขับตรงมาเลยประมาณสัก100 เมตรอะค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ ก่อนหน้านั้นจะก่อนจะถึงอ่ะเป็นรีสอร์ทชมจันทร์แต่
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำท่วมแล้ว
ครับ
อืม
แล้วก็ ที่บ้านอ่ะกำแพงสีเขียวแล้วก็จุดสังเกตเนี่ยมันจะมีบ้านสองชั้นสีเหลืองอยู่แล้วก็กำแพงเขาจะเป็นธงชาติไทยอะค่ะ
อืม ครับ
อืมเดี๋ยวยังไงจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดต่อทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไปอีกทางหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะขอบคุณคุณวนานะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับครับ หนึ่งเคสที่ตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าหนักแล้วก็รอการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับคุณวนาขุนหลัดนะครับ